ตอบเลยครับว่าประกาศ สิบสี่จุดเก้า
ลุงตู่มาที่นี่นะครับเป็นไปได้อะ ถ้าเจ้าหน้าที่ภาครัฐ เล็งเห็นความสำคัญของประชาชนนะครับ เอาตรงนี้ครับรายงานลุงตู่ให้ลุงตู่ทราบเลยนะครับลุงตู่จะได้สั่งการเรื่องความช่วยเหลือเยียวยาพวกเขาตรงนี้เป็นการด่วนด้วยนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่ ประสบภัยแบบล่าสุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวท่านโกรธนะครับเอาความจริงรายงานท่านเลยครับว่าณวันนี้นะครับที่ท่านเดินทางมาเนี่ยมันเกิดวิกฤตขึ้นที่ตรงจุดนี้นะ นะครับเมื่อเช้าเนี้ยตรงนี้ยังไม่มีน้ำเลยนะครับเพราะว่าเนี่ย มันเป็นแนวกั้น เจ้าพระยาตรงนี้ครับมันพังและทำให้น้ำทะลักเข้าไปท่วมใน พื้นที่บ้านประชาชนที่เห็นนะครับวันนี้ลุงตู่มาสิงห์บุรีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเอาอันนี้แหละครับแจ้งให้ลุงตู่ทราบเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่เมื่อเช้านี้มีน้องคนหนึ่งมาไลฟ์สดอยู่นะครับเป็นจุดที่บอกว่าเป็นต้นเหตุก็คือ ตรง แนวกั้นนี่เลยครับตรงแนวกั้นนี่เลย
ขอไอ้ตัวตัวนั่นเลย
เดี๋ยวถ้าพี่ท็อปมาเดี๋ยวนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวเซเว่นอะไรสวย
อืมสวยเลยลูก
นะฮะ เดี๋ยวพาไปเซเว่นนะ นะ
อืม
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาแม่ไปด้วยเซเว่น
ไปขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ค่อยๆก้าวค่อยๆก้าว จะเป็นลมแล้วหิวข้าวด้วย
อืมไม่ได้กินอะไรหรอกดูแล้วอ่ะ
ข้าวด้วยโดนหมดข้างนอก
เนี่ยครับ ได้แค่นี้ครับ นี่ครับได้แค่นี้ครับ
อุ้มไว้จะได้ไม่ตกนะ อุ้มไว้อุ้มไว้
นี่ทำอะไรครับประมงใช่ไหมครับเนี่ย
อืม ต้นปั่นมาดิ ปั่นมาดิ ปั่นมา
ไว้บริเวณหน้าบ้าน พื้นที่ใกล้เคียงพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณด้านหลังอำเภอ ชุดปฏิบัติการวสี่ให้ใช้ความระมัดระวัง ที่หมายพื้นที่ ในจุดที่มาร์คสัญญาณ
โอเคนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ร่วมรพบติร่วมรพ สำรวจพื้นที่สำรวจพื้นที่จุดที่พนังพัง เพื่อ พิจารณาในการแก้ไขและช่วยเหลือ หนึ่งลำพิจารณาเลยเอาเอาลำที่ เจ็ดสองพันแล้วนิสสันฟอนเทียสีบอลนะครับรบกวนขยับไว้
ไหนอุ้มมา ไปเอาไปที่ฝั่งเลย ไปหาเขาหาที่นอนให้เขาด้วยเขาไม่รู้จะนอนตรงไหน
ก็ไหนพี่ยอมรักก็ ข้าวมือสั่นแล้ว
ค่อยๆค่อยๆมา
แล้วก็หาหาวิธีการแก้ไข
ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อปิดพนังอะไรเงี้ย
พนังมันแตกยาวว่าสงกรานต์เลยได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อเช้านะครับ จากแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่บริเวณซ้ายมือผมคือทางนู้นครับมองไกลๆตรงนี้ เกิดนะครับระบายไม่ทันนะครับ ล้นขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตอนแรกตรงนี้จะมีกระสอบทรายนะครับ กระสอบทรายซึ่งสูงบริเวณ อ่าบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ เมื่อเช้าเลยชาวบ้านที่เห็นเมื่อคืนนะครับ เห็นว่าเกิดเริ่มเกิดมีเท่าไหร่ว่าเหมือนน้ำดันขึ้นมา แล้วมีรอยรั่วของน้ำนะครับ เลยได้แจ้งในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ พอเช้ามาปุ๊บก็ดำเนินการแก้ไขไม่ทันแล้ว ก็คือตรงนี้จะพังลงมาเลยเห็นไหมครับ เมื่อพังลงมาเสร็จปุ๊บน้ำทุกอย่างมวลน้ำทุกอย่างไหลเข้าบ้านประชาชนหมดจะเห็นจากอ่าด้านนี้ครับอ่ามองซูมไปไกลตรงนู้นนะครับ นะครับ ตรงนี้จะจะท่วมกระทันหันเลยนะครับ บางบ้านก็มิดเลยนะครับ มิดเลยนะครับ อ่าพูดง่ายๆคือไม่สามารถที่จะขนของได้ทัน นะครับ บางบ้านก็รู้ตัวก่อนล่วงหน้าแล้วก็ขนของได้บางส่วนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆร่วมกตัญญูนะครับ ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่แล้วก็สนับสนุนเรือนะครับ ให้เข้ามานะครับ เก็บข้อมูลตรงที่บริเวณที่พนังกั้นน้ำเกิดการชำรุดนะครับ เพื่อจะได้ส่งข้อมูลให้ผู้บังคับบัญชานะครับ ผู้บังคับบัญชาจะได้พิจารณาต่อไปว่าจะส่งเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาช่วยตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ชมภาพทั่วไปก่อนนะครับชมภาพทั่วไปก่อนไปเลยนะครับ นะครับ เห็นน้ำไหลเข้ามาตรงนี้เมื่อก่อนนะครับ มันไม่มี
มาแล้วครับ บิ๊กแบ็ก บิ๊กแบ็กกระสอบทรายยักษ์นะครับมา กู้วิกฤต พี่น้อง ชาวอินบุรี แมคโครก็พร้อมจ้วงแล้วนี่